อีหมอโต้บุญหลายเนาะ ผัวโต้ก็แล่แหล่ขี้หายก็บ่กู้ แต่ดูเป็นตะนาย ตื่นขึ้นมาว่ามันคุดบ่เศร้า มักกันใหม่ๆกูก็บ่มักเล่าดอก เล่าแหล่ สู่ไปสู่มาแล้วก็ดีพะโล แหล่มีคุณภาพ เราก็บ่กินยาก็บ่สุข สอนกูไปวัดอีกได้หมอ ผัวมึงอะเด็ดรอว่าสั่นเราก็สร้างแม่มันเถาะ กูก็ว่าดีใจแล้วล่ะว่าผัวกูหล่อ มาแต่ได้ลูกสามคนมันไปเล่นไฮโลแต่เบิ่งบุ เราก็กิน สารพัดหน้าจนเบิดอีหมอเอ๋ย หน้าทั้งสองร้อยไหลเหลืออยู่เศร้าไหล กูเห็นผัวมึงดูกูนั้นกูก็เอากับผัวกู ลูกก็คูณคูณ โคตรแม่มันนี่ ได้พอมันเบิด ขี้เหล่านักเลง เป็นกรรมเป็นเวรยังกูอีมา เอาเลยได้ให้เลยผู้คน กันหัวจักเว่าอยู่ได้ล่ะกรรม เวร บุญบ่บุญก็หัวจักเว่าอยู่แต่หันบ่เฮ็ดเอา